คุณหมอครับจริงไหมครับที่คู่สามีภรรยาเนี่ยเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยจบลงด้วยการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเห็นว่าจะคืนดีกันรักกันเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้ชัวร์ไหมครับ
คำตอบที่หมอสามารถตอบได้เลยนะครับคือคำว่าโดยส่วนใหญ่จริงครับงั้นหมอไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเป็นการฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจริงเสมอไปแต่โดยส่วนใหญ่จริงนะครับบางส่วนอาจจะไม่จริงหรืออาจจะแย่ลงได้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับทีนี้เนี่ย ที่พบมาถ้าอยากจะทำให้ได้จริงคือส่วนใหญ่เนี่ยโดยทั่วไปการมีอะไรกันมันดีอยู่แล้วเพราะเป็นความสร้างความสุขใจและเป็นการลดความเครียดถูกไหมครับแล้วเวลาที่เรามีทะเลาะกันเนี่ยก็คือมีความเครียดถ้าลดความเครียดได้การทะเลาะกันก็น้อยลงถูกไหมครับเพราะแต่คนต่างลดความเครียดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะทำให้มันจริงได้เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทักษะทำอย่างไรนะครับวิธีการหนึ่งก็คือว่าจะต้องทำให้เซ็กครั้งนั้นมีอารมณ์ร่วมด้วยนะครับบางครั้งเซ็กในครั้งนั้นนะหลังจากการทะเลาะกันก็เหมือนกับฝ่ายหนึ่งทำไปฝ่ายหนึ่งรับไปแล้วเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างเสร็จจริงๆอาจจะเสร็จจริงผ่อนคลายระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่มีอารมณ์ร่วมหรือบางคนอาจจะคนหนึ่งเสร็จมีเซ็กอีกคนนึงก็อยู่เฉยๆก็อาจจะไปหนักขึ้นไปใหญ่คือทะเลาะกันแล้วไม่หายนะครับเพราะอารมณ์ค้างฉะนั้นเนี่ยถ้าอารมณ์ร่วมจะยิ่งช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าเราทะเลาะกันนะทะเลาะเบาะแว้งกันตบจูบตบจูบอย่างที่ว่าเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจูบกันแล้วก็มีอะไรกันปุ๊บเนี่ยช่วงระหว่างที่เรามีการก่อนมีอะไรกันเพิ่มเรื่องของการลมเราแต่อย่าลืมว่าช่วงนั้นน่ะการลมเรามันอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราอาจจะแบบว่าสุนทรีมีความโรแมนติกอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่แบบว่าเรากำลังอารมณ์มาอารมณ์ฉุนเฉียวตบจูบตบจูบอาจจะดูค่อนข้างแบบขืนมือหน่อยขืนอะไรหน่อยก็ทำได้เลยนะครับก็เหมือนกับเห็นไหมบางคนเนี่ยเขาใช้ความรุนแรงเล็กน้อยในการมีอะไรกันคือใช้มือขึงนิดนึงเหมือนใช้โซ่แทรกกุญแจมือนะครับไปโลมไล้นะครับจูบต่างๆตามตัวแต่เน้นว่าให้สัมผัสการจูบตามตัวไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่ฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ยมีการตอบรับเช่นมีจุดที่เขาเรียกว่า erogenous zone และมีการตอบสนองทางเพศได้คงต้องใช้หลายที่นิดนึงและใช้เวลาหน่อยนึงเพราะว่าอย่าลืมว่าอารมณ์เขายังฉุนเฉียวอยู่ถ้าเกิดถึงจุดได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มอ่อนลงนั้นจะเห็นเหมือนในหนังที่เขาทำเห็นไหมฮะก็เป็นเรื่องจริงนะฮะเพราะที่เขาทำเนี่ยคือหลังจากที่มีการฝืนใจแล้วปุ๊บเนี่ยแรกๆเอ๊ะทำไมดูเหมือนพอฝืนได้จุดทำไมยอมไม่ใช่ทำไมยอมทุกคนเป็นเพราะว่าเข้าถึงจุดที่เรียกว่าจุดตอบสนองหรือว่า erogenous zone ของฝ่ายตรงข้ามเรานั้นถ้าเรามีทักษะล่วงหน้ามาก่อนนะเช่นเราเคยสังเกตมาก่อนว่าคู่ของเราเนี่ยจุดไหนเป็นจุดที่เขาชอบนะเวลาที่เราเรามีอะไรกันมาก่อนคอยสังเกตได้นะครับว่าจุดไหนเขาชอบจุดไหนไม่ชอบเหมือนถ้า
Okay.
บางคู่มาหาหมอเนี่ยแล้วมีปัญหากันเรื่องความสนใจหรือความต้องการไม่ตรงกันนะไม่ค่อยอยากมีอะไรกันหมอจะกลับให้เขาไปฝึกสัมผัสกันว่าคนนี้ชอบตรงไหนชอบตรงไหนเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันครับบางคนชอบซอกคอบางคนชอบหลังหูบางคนชอบนมบางคนชอบด้านข้างชอบรักแร้นะครับเพราะนั้นก็สัมผัสไปเรื่อยๆโดยการใช้มือนะมืออาจจะจับไว้ใช้ริมฝีปากนะจุ่มคิดไปเรื่อยๆตามสิ่งที่เขาชอบจนถึงจุดที่เขาเริ่มมีอารมณ์ร่วมหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างจะกลับกลายเป็นดีนะครับนั้นเน้นคำเลยคำนี้เลยครับคือคำว่าอารมณ์ร่วมนะครับงั้นการที่มีเซ็กอย่างเดียวหลังจากที่ตบจูบแล้วจะ เสร็จหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่สู้กับการที่มีอารมณ์ร่วมในขณะที่มีเซ็กหลังจากนั้นนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีแบบนั้นปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เราทะเลาะกันผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือจะทำให้เรากลับมาคืนดีกันเพราะความเครียดจากการทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นลดน้อยลงบางทีเรื่องที่เราทะเลาะกันแล้วก็อาจจะกลายเป็นลืมไปเลยว่าเอ้ยเราทะเลาะอะไรกันไปกลับมาจู๋จีกันเหมือนเดิมนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ลองกลับไปทำดูนะครับแล้วถ้าได้ผลยังไงก็มาบอกหมอด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับกับหมออติวุฒิ
Okay.
Sexologist สวัสดีครับ